ทำนาทำไรเหนื่อยใจเหลือทน ไม่ว่าหน้าแล้งหน้าฝน หมองหม่นหมดกำลังใจ ทำนาขาดน้ำ ทำสวนก็ขาดกำไร ซ้ำยังคนรักแนงนาย หนีไกลสู่เมืองแม่นฟ้า ตีสามตีสี่พี่ลำไม่ลง รุ่งแจ้งแสงตะวันโด่ง วัวควายออกสู่ปลายนา แสนจะสมสาร ลุกขึ้นล้างหน้าล้างตา แหงนคอขึ้นมองดูฟ้า น้ำตาหนุ่มนาไหลริน นั่งนับนิ้วไป เมื่อไรจะกลับ พี่นอนไม่หลับคิดถึงกระถิน หอมดอกรำดวน ยิ่งชวนให้พี่ทวิน หากเจ้าไม่ย้อนคืนถิ่น พี่คงทิ้งไร่ตามหา ทำนาทำไรเหนื่อยใจเหลือเกิน ปล่อยทิ้งไรนาห่างเหิน ขอเมินเข้ากรงตามหา ถ้าไม่เจอเธอ พบเจอไม่ย้อนขึ้นมา ปล่อยไร่รกเป็นดงป่า ทิ้งนาถิ่นข้าเคยทำ